เลือกแกะไม้ออกก็พาดนี่เลยใช่ไหม แล้วก็ไปรัดฝั่งนู้น มันมีพาน
พี่อุษาอยู่ไหมจ้าพี่อุสาถวายผลไม้สามร้อยคะแนนแล้วก็
ไปเดินไปเงี้ย พาดข้ามไป ข้ามไป
สนับสนุนช่องหนึ่งร้อยคะแนนหยอดตู้
ตอนนี้
หนึ่งร้อยคะแนนนะคะ
ไม่ได้ ลุงนี่เขาไม่ได้แล้ว
อ่า พี่อุสาอยู่ไหมขอบารมีเอ้ยไม่ใช่พี่อุสาโอ้ย
ไปได้แค่นี้
พี่นิตยา นิตยาอยู่ไหมเดี๋ยวพี่อุสาเดือดร้อนอีกฉันต้องเกือบอธิษฐานไปแล้วเดี๋ยวพี่อุสามา
ไม่ได้แต่เขาก็อยู่ชอบเดิน
พี่อุสา ฉันต้องจ่ายตังค์ใช่ไหมเนี่ย พี่นิตยาใช่ไหมพี่นิตยาอยู่ไหมจ๊ะเออถวายผลไม้พระพายเอกชัยสามร้อยคะแนนแล้วก็เอ่อหยอดตู้หนึ่งร้อยคะแนนสนับสนุนน้องหนึ่งร้อยคะแนนรวมห้าร้อยคะแนนนะคะ
เราล็อกนั้นได้ล็อกสอง เพราะว่ามันจะไปตามตรงไหนอยู่
อ่าขอบารมีพ่อพายเอกชัยนะคะส่งผลให้พี่นิตยาและครอบครัวนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ
ไม่ถึงร้อยเอาแบงค์ร้อยอะไรไป เงินซื้ออะไร
อ่าทำธุรกิจสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ เฮงเฮงปังปังการเงินการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะอ่าคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะสาธุสาธุค่ะพี่นิตยานะคะ เรียกชื่อผิด <laughs> เรียกชื่อผิดชีวิตเปลี่ยน เหนื่อย แค่นี้กันเหนื่อยเดี๋ยวส่งให้ดูนะคะ พระเอกขาวหนาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูตัวซีดๆนะพระเอก <laughs> เมื่อกี้ไปหยอดตู้เอ่อ อ่าชื่อผิดทีนึงแหละ <laughs> ตอนนี้มา ถวายผลไม้เรียกผิดอีกแล้วรอบหนึ่งเออสองรอบละ สวัสดีนะคะสวัสดีสามสิบท่านนะคะไอเอากุญแจไปเอาเสื้อกันหนาวให้หนูน้ำในรถ จ้าหนึ่งร้อยคะแนนเฮงๆรวยๆนะคะ เรียกผิดตลอดความจำไหมคะ พี่ดาด้าหนังใบอีกแล้วใบจังไดกระเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก็มีอยู่เด้ล่ะ อ๋อพี่พรเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากมีตังเหรอจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะพี่ลุงทิพย์สวัสดีนะคะ ภรรยาฝนตก ฝนตกหนักมากใช่ไหมพี่ชุ่มฉ่ำนี่ก็อากาศเย็นค่ะพัง อ่าพังแม่พลอยพี่จักรีฝากด้วยนะคะฝากเอ่อพี่พี่แม่แม่ด้วยนะ นี่เลยเลขทูบเลยเนี่ยที่ให้ดูเมื่อเช้านะศูนย์เจ็ดแปด แหมมันช่างแบบว่าโอ้โห ตรงอะไรขนาดนี้ ตรงมาก อืม ตรงกับที่ออกไปเลยตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะเลย เมื่อวานเมื่อวานหรือเมื่อคืน เออเมื่อวานตอนค่ำๆหน่อย แหมโทรศัพท์ล้ม อืมกล้องล้มอื้อหือใจหายใจคว่ำหมดเลย มาพูดคุยทักทายจ้าพูดคุยทักทายได้จ้า พระเอกกำลังกินหยวกอยู่นะจ๊ะตอนนี้ กรอบแกรบกรอบแกรบไปเลยโอ้ยแซ่บบอ พระเอกแซ่บบอโอ้โหกินไปด้วยเยิ้มไปด้วย ไม่ใช่อิ่มนะนี่บรรยากาศมันได้ <chuckles> พระเอกบอกบรรยากาศได้นี่ไม่ได้อิ่ม